ขมุลต๋อมเป็นตรงไหนครับเป็นทั่วตัวเลยค่ะทั้งตัวเลยผิวหน้าเอ่อยกเว้นหน้าแล้วก็ศีรษะค่ะไม่ค่อยขึ้นโอ้มันยังปลานีนะเนี่ยเอาไว้หากินค่ะเออมันยังมีละเอาไว้ให้ดูหน้าดูหน่อยนะฮะหน้าไม่ขึ้นผมเอ่อหนังศีรษะศีรษะไม่ขึ้น,น,นแต่ถ้าขึ้นหนังศีรษะก็ไม่เยอะเหมือนที่ตัวลงมามันขึ้นเพราะอะไรตอนไหนยังไงขึ้น ตอนที่อายุยังยังสิบสิบสี่ได้อ่ะค่ะตอนนั้นอาการเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มว่าเฮ้ยมันมันเป็นโรคสะเก็ดเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มแรกก็จะเป็นตุ่มอ่าเหมือนเป็นภูมิแพ้ทั่วไปอะค่ะเป็นตุ่มคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นปื้นหรือว่าเป็นเป็นตุ่มตุ่มเป็นปื้นเป็นเป็นตุ่มตุ่มขึ้นมาก่อนจุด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 ค่ะมันตุ่มคันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเสร็จแล้วมันก็เราก็คันอะเนาะแล้วก็เกาเกาเกาพอเกาไปปุ๊บมันก็แบบเหมือนเป็นหัวใสๆอะค่ะพพอเปป็นนหัััวใสสุ๊บกกึง สักสองสาวันได้ค่ะมันก็หัวมันเริ่มแตกออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นอ่าเป็นลอกเป็นสะเก็ดสะเก็ดนะคะอืมแล้วตอนนั้นทํำยังไงฮะตอนนั้นก็ไม่ทํายังไงค่ะแบบรอให้มันหายเหมือนว่าเราเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นโรคสะเก็ดเงินน่คะทายาอะไรไหมฮะไม่ค่ะก็ปล่อยไว้เฉยๆพอพอพอมันแบบเหมือนมันหนาขึ้นนะคะเหมือนผิวมันลอกหนาขึ้นหนาขึ้นมันก็ขึ้นเป็นเต็มตัวทีนี้เราเริ่มตกใจแล้วเราก็เลยไปหาหมอครับค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าเป็นสะเก็ดเงิน อ๋อบอกเลยว่าเป็นสะเก็ดเงินค่ะอาจารย์ครับโรคสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับก็ส่วนใหญ่ก็มาจากทางกรรมพันธ์นะฮะก็ไม่รู้ว่าบัรพบบุรุษบางรายมีไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรื่องกรรมพันธุ์นะฮะค่ะั้งเท่าที่หนูโตมายังยังไม่เห็นผู้ใหญ่ที่เป็นอยู่แต่ว่าไม่เคยค่ะไม่เคยสืบดูไม่ชอบโรกนี้ก็เลยไม่เคยไม่สืบแต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะก็คือ พ่อแม่ปู่ย่าที่เห็นนะคะไม่มีใครเป็นแต่อาจจะแบบว่าก่อนหน้านั้นทวดอะไรเงี้ยเป็นก็ได้หนูก็ไม่แน่ใจบางทีถ้าเป็นเนี่ยอาจจะเป็นไม่เยอะก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะหรือบางทีเป็นก็ไม่ได้บอกกันด้วยบางทีเป็นก็ไม่ได้บอกสมัยแต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่ามีโรคอะไรพวกนี้อยู่นะคะนี่คุณต้นถามถึงสาเหตุก็คือกรรมพันธุ์หนึ่งละอ่าแล้วมันก็อาจจะมีอย่างอื่นที่แบบรับมนพิษแล้วก็ทําให้ยีนมันเปลี่ยนไปหรือกลายพันธุ์ไปครับ แล้วมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะคะใช่ค่ะอย่างหนูหนูก็ได้รับสารเคมีโดยตรงอะนะคะ,ะมันก็เลยทําให้กระตุ้นด้วยแบบว่าเด็กเกเ็โดนแล้วโดนค<ม>่ะตอนเป็นเด็กคือลําบากเหมือนเด็กต่างจังหวัดทั่วไปก็ไปทางานรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วไปโดนสารเคมีอะไรฮะเอ่อน่าจะเป็นยาขายาอ๋ออ่าเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเขาฉีดเวลาไปพ่นยาขยาใช่แล้วก็ไปเดินตามเราอาจจะโดนตรงนั้นช่วยกระตุ้นด้วยหนูคิดว่านะเป็นเยอะมากอเป็นไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์ คือถ้าสมมุติว่ามันมียีนที่กลายพันธุ์ไปแล้วก็ก่อให้เกิดอาการอะไรพวกนี้มาเนี่ยนะคะเขาพบว่ามันจะมีการสร้างตัว T helper cell เนี่ย TH เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็เซลล์พวกนี้จะไปจะไปอยู่ตามผิวหนังนะคะถ้าเป็นตัว TH ที่ไปก็มีอยู่3ตัวก็คือ TH 1 TH สและ TH 1 7 TH 1กับ TH 2เนี่ยก็จะหลังสาร พวก T S 1ก็หลัง Tumor Necrosis Factor เนาะ T N F อ่า h a ลฟาแล้วก็ <This. S 1> ตัว T S 2ก็หลัง Interleukin inter in. 6ซึ่ง2ตัวนี้ก็ให้เกิดการอักเสบขึ้น T <S, S 1 7ก็หลัง Interleukin 1ิน17กับ Interleukin 22ิน22ซึ่ง2ตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยแบ่งตัวเร็วขึ้นนะมันก็ มันก็จะมีทั้งการอักเสบมีการทั้งผิวหนังลอกขึ้นมาอะไรอย่างงี้ยแล้วก็ใหญ่ขึ้นค่ะกินพื้นที่มากขึ้นันก็อาจจะลามขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มันก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมด้วยนะคะถ้าอากาศเย็นชื้นหนาวอะไรพวกนี้มันก็จะกําเริบขึ้นมานะคะเป็นไหมครับเป็นค่ะ อ๋อชื้นชื้นยิ่งลามใหญ่เลยชื้นชื้นอากาศหนาวแล้วก็ถ้าร้อนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะอ๋อแล้วก็เป็นคืออากาศที่แปรปรวนรุนแรงใช่ไหมอาจารย์อันนี้ก็เป็นไปตามอากาศแล้วก็เป็นไปตามอาหารด้วยอารมณ์ด้วยอารมณ์ด้วยหลายอย่างค่ะมันจะกําเริบขึ้นมาเมื่อมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงหรือทานอาหารบางอย่างที่พวกหมักดองพวกที่มีแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกําเริบขึ้นมาใช่ค่ะแป้งสาลีจาก เรามีขึ้นเร็จรูปอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะเป็นไหมฮะของคุณตอบก็เป็นเป็นค่ะแล้วลามไปจนถึงแค่ไหนยังไงฮะลามไปทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็แบบลอกทั้งตัวขาวอะไรเงี้ยค่ะพ่นเลยอะพอหนังเราลอกเนี่ยมันก็จะไปกองตามพื้นเต็มเป็นหมดเลยเหมือนเป็นสเก็ตสเก็ตเลยใช่ฮะมนหิมะตกอ่ะนะประมาณนั้นหนูว่าแสบไม่คันไม่คันมากค่ะถ้าเกิดว่าอากาศเเเเยย็็็็็็นนนนนนมมมมััััััจจจจจจจะะะะะแแผตึึงงอออคคคพพสสรรกกบบบื ทรมานนะคะแล้วอยู่ได้ยังไงฮะจากเก็ต้องทนกับมันมีอะไรบรรเทามันไหมทายาหรือว่าเอาครีมอ่าคุณหมอบอกว่าให้ทาเป็นพวกออยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นน้ํามันทาให้มันแบบไม่ไม่ผิวเราตึงอะไรอย่างเงี้ยล้วเราไม่ถามคุณหมอว่ามียารักษาไหมคุณหมอก็ให้ทานยากดภูมิคุ้มกันนะคะซึ่งหนูทานมาตั้งแต่เด็กจนวันนึงมาอ่านหนังสือคุณช่างคุณสมเจอข้อมูลเรื่องของผลิตภัณฑ์บิมใช่แล้วยังไงฮะเริ่มต้นลองเลยยังค่ะก็ มันก็คิดในใจว่ามันมันช่วยได้จริงหรอ,อเออช่างมันเถอะปล่อยมันไปก,ก็เขาก็ซื้อมาใหม่เราก็ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยพอทีนี้เรามันเนื้อว่าดูหลายครั้งแล้วลองก็ลองตัวอื่นมาเยอะและ้วอ,อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองตัวนี้สักตั้งหนึ่งแล้วกันเนะเ<อ>าแะแล้วก็มันเป็นอาหารเสริมที่สกัดจากธรรมชาติะคะับผลข้างเคียงมันก็หรือว่าน้อยนะคือน่าจะไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายใช่ค่ะอ่ะเริ่มลองทานสีอะไรฮะสีส้มค่ะบีมสีส้มเป็นแคปซูลสีส้มเลยนะฮะแล้วก็เป็นน้ำมังคุด อาจารย์ครับสีส้มทํามาจากอะไรครับก็ห <c oughs> ้าตัวนะครับม<ท>ังคุดกระดามตัวเหลืองฝรั่งบบกตัวเดียวกันเลยแต่สกัดต่างกันสกัดต่างกันเพื่อให้ตอบรับกับอาการที่มันสร้าง ts17 เยอะเกินไปนะครับอ๋อนี่เน้นไปที่ ts17 เลยนะฮะผมกลับมาสนับสนุนข้อความที่อาจารย์นำไพพูดรับตอนต้นสเก็ดเงินเป็นอาการหนึ่ง ของกรรมพันธุ์เพียงแต่แสดงออกมากหรือน้อยนะครับแล้วแต่ว่าคนที่อยู่ในระกูลน,นั้นสัมผัสกับอะไรมากเกินไปครเบาหวานข้อเข่าเสื่อมสะเก็ดเงินล้วนเป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งนั้นนะในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็เกิดขึ้นจากการหลั่งสารที่มากเกินไปของเม็ดเลือดขาว ที่ตามปกติมันจะไปสร้างภูมิต้านทานกับร่างกายแต่ถ้ามากเกินไปก็เกิดการแพ้ภูมิตัวเองครับไม่เลือดขาวที่มากเกินไปก็คือทีเอสหนึ่งทีเอสอทีเอสสิตัวใดตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปมันก็เกิดการแพ้ภูมิตัวเองครับอาการเหล่านี้มันเชื่อว่าคงจะเป็นกรรมอพันธุ์คนในตระกูลอาจลูกอาจจะไม่เป็นสะเก็ดเงินแต่กลับไปที่พ่อแม่เราจะไม่เห็นคนเป็นสะเก็ดเงินเลย อาจจะเป็นคนมีมีคนในตระกูลเป็นโรคเบาหวานอีกคนเป็นข้อเสื่อมนะครับทั้งสองอาการเนี่ยไม่ว่าเบาหวานข้อเสื่อมก็เกิดขึ้นจากการหลังสารไม่เลือดขาวที่ไม่ควรจะหลังเยอะเกินไปนะครับก็เหมือนกับทีเอสเของของคนคที่เป็นสเก็ดเงินทีนี้คนบังเอิญคนที่มาเป็นสเก็ดเงินก็เนื่องจากว่าในภาวะสิ่งแวดล้อมที่เขาสัมผัสต่างจากตระกูล คนอื่นๆในตระกูลก็ไปกระตุ้นให้เกิดปัญหาที่ผิวหนังนะฮะหรือแม้กระทั่งอาหารที่กินนะครับเช่นกินคลูต้นมากเกินไปเช่นถั่วมีเหลืองมีเหลืองเยอะเกินไปกินโอ้กินรามากไปนะฮะกินขนมปังมากไปนะโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าอันเนี้ยพวกเนี้ยมันก็จะไปกระตุ้นให้เกิดสะเก็ดเงินนะครับ เด็กคนหนึ่งอยู่ในเมืองไทยอาจจะไม่เป็นสะเก็ดเงินแต่มีกรรมาพันธุ์นั้นอยู่อยู่ในเมืองไทยแต่ภไยพันธุ์ถึงลอนดอนอก็จะเกิดเป็นสะเก็ดเงินขึ้นมานะฮะสาเหตุก็เพราะาอะไรไปอยู่รอนดอนอากาศมันมันทึมๆมันชื้นแล้วก็กินขนมปังตลอดอ่ากินข้าวผลผลจากข้าวสาลีตลอดอาการก็เป็นขึ้นมาโดยที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ถ้ากลับไปดูปู่ย่าตายายจะมีอาการแพ้ภูมิตัวเองไม่ว่าเป็น ข้อเข่าเอมหรือเป็นอย่างใ<ข>ดอย่างหนึ่งเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เด็กคนเดียวกันเนี่ยพอกลับมาเมืองไทยอาการดีขึ้น uh huh. อาการดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นอยู่เพราะมันเป็นไปแล้ว uh huh. มันก็ด,มกดีมันก็เป็นน้อยลงนะครับเ uh huh. นื่องจากภาวะอากาศเนี่ยมันไม่รุนแรงเหมือนกันนในลอนดอนแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลดกินขนมปังลงเขาอาการก็จะดีขึ้นเองนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาถึงตรงนี้ว่าการแพ้ภูมิตัวเองมันเกี่ยวข้องกันนะะ ไม่ว่าข้อขเออาาข่าเสื่อมเบาหวานสะเก็ดกเงินมันเกิดขึ้นจากการหลั่งสารในร่างกายของเราผมไม่ได้ข่าวมันมากไปแล้วก็โจมตีตัวเราเองนะครับขึ้นอยู่กับภาวะสิ่งแวดล้อมที่เราแต่ละคนในตระกูลนั้นไปสัมผัสคนที่มีอยู่ในตระกูลนี้เกิดไปกินน้ําตาลมากอ่าก็เป็นเบาหวานเพราะมีภูมิกรรมพันธุ์ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับคนที่เกิดไปออกน้ําหนักตัวเยอะ,อะ,อะจะเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับ อันนี้เป็นเป็นธรรมดาเป็นเรื่องที่ภาวะของภูมิคุ้มกันวิทยายมันมันเริ่มบ่งบอกลักษณะอย่างนี้อย่างของน้องเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยไม่มีทางหลอกที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนาะเพราะว่ามันก็เลยมาออกสเก็ตมานกออกมาที่สเก็ตเงิน<อ>นะครับเนื่องจากว่าไปเจอเข้าในเหตุเหตุการณ์ในบางอย่างในชีวิตอนะ่ะอย่างเี่เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าไปเจออะไรที่ผิวหนัง<อ>มันก็ออกมาตรงนั้นทีน<อ>ี้สิ่งที่ทําให้ดีขึ้นคือแคปซูลสีส้มและน้ำาางคุนด้วยใช่ไหมใช่ค่ะครับ ตัวที่าจะทําให้ดีที่สุดทําได้ดีที่สุดน,นะครับคือน้ําบังคุดนะครับผมให้ดูนิดหนึง่งน้ําบังคุดเนี่ยถ้าเราดื่มวันละสองเป็นเวนลา15วันนะครับเราจะพบว่ามันมีการสร้าง t r e ร u ูเ t เตอร์นะฮะเอฟคอลัมสุดท้ายนะครับนะประการแรกผมไปทีละคอลัมน์แล้วกันนะฮะทางซ้ายนะฮะที่เป็น th 1นึ่งะฮะจะพบว่าสีส้มเนี่ยมันระดับต่ำกว่าสีน้ำเงิน สีน้าเงินก็เป็นคนที่ดื่มน้ำนะฮะวันละหนึ่งซองหมายความว่าคือเป็นยาหลอก<า>เป็นยาหลอกนะฮะ<ๆ>ดื่มน้าอาจจะมากกว่านั้นแต่สีส้มสีส้มก็คือคนที่ดื่มน้ําังคุดของเรานะฮะวันละหนึ่งซองแล้ววัดที่สิบห้าเราเจาะไม่เลือดขาวออกมาเราจะพบว่าทีเอสหนึ่งมันลดลงนะครับลดลงพอมาดูทีเอสสองครับลดลงมากกว่าลดลงชัดเจนมากเลยนะ,ะปเมื่อเปรียบเทียบกับกินน้ํานะครับเพราะฉะนั้นทีเอสสองมันลดลงมาก แล้วก็ลดลงมากกว่า th1 นะครับภาวะที่ th2 ลดลงเนี่ยมันก็นลดอาการภูมิแพ้และาการแพ้ภูมเิเองนที่เกิดขึ้นจาก th2 มากเกินไปนะครับแล้วต่อมาครับเราก็จะมี th17 นะฮะ th17 มันลดลงครึ่งหนึ่งเลยอืมไอตัวนี้ตัวสำคัญตัวที่ไปกระตุ้นให้มีการผลดผิวเร็วขึ้นนะครับพอลดลงตรงนี้อาการแพ้ภูมิเนร็ก็ลดลงนะฮะไออาการของสะเก็ดเงินก็จะ ลดลงอย่างดีมากแล้วทั้งหมดก็เกิดขึ้นเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของ T Regulator <ม>ภูมิคุ้มกันวิยาบอกว่าไอ้ T r e g u l a t ต r ตัวเนี้ยไม่ได้ข่าวตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ควบคุมไม่ให้ t h 1 t h 2 t h ่งสร้างมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมี T Regulator เพิ่มมากขึ้นในลักษณะที่สมดุลอย่างนี้จะแก้ไขอาการแพ้ภูมิตัวเองได้ครอบจักรวาน<ม>นะคร,ครอบจักรวาลที่สําคัญที่สุดครับในการทําตรงเนี้ย ลดลงของ T S 1แล้วก็ T S 2อเนี่ยต้องมีภาวะที่ทําให้ T S 1ยังเด่นกว่า T S 2อยู่นะฮะาภาวะห T S 1นึ่มันเด่นกว่า T S สคือมากกว่า T S สนี่นะครับลักษณะอย่างนี้ในเชิงภูมิภูมิกันวิยาว่าเกิดภาวะภูมิต้านทานเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอ,อกและเม็งนะครับเราอาจจะลด T S 2ได้โดยตรงรแต่ถ้ามันไปลด T S 1ด้วย มันไม่ค่อยดีไม่มีผลครับเราต้องลดทั้ง T S หและ T S สแต่ลด T S สให้มากกว่า T S หครับนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้คนที่มีอาการแพ้ภูมิดย้เนื่องจาก T S หนึ่เยอะไปก็ดี T S สองเยอะไปก็ดี T S สิบเยอะไปก็ดีก็จะสามารถที่จะดูแลได้ครับนะครับส่วนแคปซูลที่พูดถึงนะครับข้อมูลของเราแม้ว่าเราจะไม่มีการเจาะในคนที่กินแคปซูลสิบวันแต่เรามีวิธีการสกัดสารให้ออกนิดกลุ่มหนึงซึ่ง เรารู้อยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วมันเป็นสารกลุ่มที่จะเป็นวัตถสิบเจ็ดนะฮะเมื่อเสริมกับน้ำมังคุดมังคีจะออกฤทธิ์ได้ดีมากสาหรับคนที่ปนแพ้ภูมิตัวเองแล้วก็ออกไปที่สเ็ดเงินและคนที่เป็นเสื่อเงินผิวพธุ์ที่ดูดีที่สุดที่อยากจะแนะนําให้ใช้เลยก็คือครีม,มครีมที่เราทําขึ้นมาทุกรายจะชอบใจมากมนะแต่ว่ามันไม่จะไปรักษาที่ต้นเหตุนะฮนะก็คือทําให้อาการอักเสบเนี่ยอาการ ลำคานเนี่ยจะหายไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็กต้องใช้ควบคู่กัน